จะมาหว่านปุ๋ย ข้าวหกหกอาทิตย์เนาะ ประมาณหกอาทิตย์อะ เพราะว่ามันกำหนดวันไม่ได้แน่นอนเพราะเป็นข้าวหวานแห้งรอฝนจ้ะ วิธีการใส่ปุ๋ยของยายพินเนี่ย เพื่อนบางคนแกะถุงปุ๋ยใช้มีดตัดเอามันจะยากหน่อยนะ นะแต่ถ้าเกิดว่าค่อยๆเลาะๆเลาะๆเนี่ยเชือกมันมีเชือกสองเส้นน่ะค่อยๆแกะเนี่ยค่อยๆแกะแกะแกะแล้วก็ดึงนะมันจะง่ายจ้ะ จับสองเส้นดึงเนี้ยแกะออกพอถึงมุมอะไรก็ดึงปลื้ดเลย ไม่ปลื้ดซะแล้ว ยายพินจับก่อนเนาะ ติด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  กึด ต้องดึงพร้อมกันทีละสองเส้นจำจะดึงง่าย ทีนี้มือมันจับโทรศัพท์มือนึงก็เลยดึงยาก ขอวางก่อน เลิกแล้วไอ้ถ่ายถ่ายอยู่ตรงนี้อยู่ ไอ้นี่หนูดูแกะให้แล้วเนี่ยเอาเลย
เออผสมน้ำมัน ผสมน้ำมัน
เดี๋ยวมาดูเขาผสมน้ำมันก่อน วิธีการใช้เครื่องหว่านปุ๋ยถ้าน้ำมันที่ว่าผสมใส่เครื่องอ่ะมาขอดูหน่อยสิ
นั่นไงในกระป๋องผสม นั่นไงสองอย่างน่ะ
ใช้เบนซินเก้าห้าผสมกับ ออโต้ลูปเหรอ อ่า น้ำมัน สิบส่วน
ขีดบนนั่นดู
น้ำน้ำมันขีดบนนี่ตั้งเท่าไหร่ล่ะเนี่ย พันหนึ่งใส่ออโต้ลูป
แค่ขีดบนเนี่ย
แล้วก็ใส่ออโต้ลูปเท่าไหร่ฝาหนึ่ง
แค่ขีดบนไงแค่ขีดก็มีขีดบอกว่าขีดล็อกบนน่ะเห็นไหม
ล็อกบน
แกไม่ศึกษาทุกคนแล้วจะมาถามน่ารำคาญ
อ๋อ แต่ก็ของนาบ่นแล้ว แกใส่ นี่จ้ะ อ๋อใส่น้ำมัน ปุ๋ยที่ใช้ก็ใช้ปุ๋ยสูตร สิบหกยี่สิบศูนย์ สองส่วน ยูเรียหนึ่งส่วน หวานไร่ละสิบกิโล อันนี้สี่ไร่ สี่ไร่ก็ใช้หกสิบโล วิธีการผสมก็ไม่ยากเลย นี่ไงที่ตักนะ อันนี้สองตักยูเรียหนึ่งตัก
ขีดเห็นไหมเนี่ยเนี่ยตาเนี่ยเห็นไหมขีดเนี่ยเนี่ยสองขีดเนี่ย
อืม
ก่อนนั่นก็ต้องมาดูก่อนถามก่อนไม่ใช่ว่า ถามก่อนเขาจะถาม น้ำไม่พอมาเต็มที่แล้วมั้งเนี่ย
อืม
เป็นน้ำมัน เป็นเก้าอี้มาดิ มันยากกว่า ลืมนู่นลืมนี่
ยายพินก็มาถอนหญ้ามาดูตาแดงใส่ปุ๋ยข้าวด้วย เอาไอ้นี่มาปลูกด้วยมัน มันญี่ปุ่นเนี่ย นี่มันญี่ปุ่นพันธุ์ไอ้นี่ ไส้เหลืองๆอ่ะ เปลือกสีแดงไส้เหลืองเนี่ย ชื่ออะไรก็ไม่รู้อีนี่เปลือกขาวไส้เหลือง ยายพินสั่งเป็นหัวมานะแล้วมาหั่นเป็นท่อนๆแล้วก็มาเพาะเอาเนี่ย หั่นเป็นแว่นๆเนี่ย เห็นไหม ก็เพาะเอาแบบเนี้ย งามดีจังเลย ดูตาแดงหว่านปุ๋ยแต่โดนดุ เวลาวางเครื่องอ่ะเขาจะวางเครื่องในที่สูงจ้ะเวลานั่นเราจะได้ไม่ต้องยกลำบากไง รัศมีกว้างอ่ะหน้ากว้างอ่ะแปดวาถึงสิบวาเนี่ยหว่านได้อ่ะจ้ะ แต่ว่าส่วนใหญ่บ้านยายพินจะเอาแค่แปดวาจ้ะ บางคนเขาก็ซื้อปุ๋ยสูตรที่เขาผสมมาแล้วอ่ะจ้ะมาใส่มันจะมีสูตร อะไรล่ะ ดับ อะไรยายพินก็นึกชื่อไม่ปุ๋ยสูตรตัวเดียวอ่ะเลขตัวเดียวอ่ะ ขาข้าวหวานแห้งอย่างเงี้ยมันจะเดินยากจ้ะ พื้นมันจะไม่เสมอเหมือนหว่านน้ำนี่ข้าวมันยังไม่ได้ปุ๋ยเลยนะ ใส่ปุ๋ยครั้งแรกจ้ะ นี่ใส่ยูเรียเชื่อช่วยให้เขาแตกกอใส่ยูเรียนิดหน่อย แล้วก็ใส่ปุ๋ยสูตร สิบหกยี่สิบศูนย์ แล้วก็เดี๋ยวพอข้าวได้สองเดือนกว่าๆสองเดือนครึ่งก็จะหว่านปุ๋ยสูตรไอ้นี้เนี่ยสิบหกศูนย์ศูนย์ผสมกับปุ๋ย สูตรศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะจ๊ะ มันก็จะเปลี่ยนไปอีกศูนย์ศูนย์หกศูนย์จะเป็นสะสมแป้งจ้ะ ช่วยเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำนม อีนี้ช่วงแรกแล้วก็หว่านธรรมดาหว่านตั้งแต่ข้าวได้เดือนนึงอะจ้ะนี่มันไม่มีน้ำจ้ะเราก็เลยไม่ได้หว่านกันเนาะ นี่ข้าวมันเพิ่งจะได้น้ำจ้ะ สวยงามมากไม่ได้ซ่อมเลยข้าวธรรมดาต้องมาถอนซ่อมที่ที่ตรงที่ไม่มีอ่ะ ไม่ได้ถอนซ่อมเลยยายพินก็ได้แต่ว่าถอนหญ้าทิ้งบ้างอะไรบ้างจ้ะ เดี๋ยวปลูกมันก่อน มันก็เอาออกจากบ้านมาตั้งแต่เช้ายังไม่ได้ปลูกเลยมาถอนหญ้าก่อน